ลิโอเนล เมสซี่ให้สัมภาษณ์ถึงดิเอโก มาราโดนาเป็นหนแรกหลังได้แชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เชื่อมีส่วนช่วยอาร์เจนตินาประสบความสำเร็จ ลิโอเนล เมสซี่ยอดดาวเตะกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาให้สัมภาษณ์ถึงดิเอโก มาราโดนาตำนานนักเตะผู้ล่วงลับเป็นครั้งแรกหลังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวถูกกล้องจับภาพว่าได้พูดอะไรบางอย่างในระหว่างเงยหน้ามองขึ้นฟ้าขณะที่กอนซาโลมอนเตียนจะสังหารจุดโทษปิดท้ายในรอบชิงชนะเลิศก่อนที่ฟ้าขาวจะดวลจุดโทษชนะฝรั่งเศส สี่ต่อสอง หลังเสมอ สามต่อสาม ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีคว้าแชมป์โลกสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จ จังหวะดังกล่าวได้มีการอ่านปากของเมสซี่เพื่อถอดคำพูดก่อนได้ใจประมาณความว่าช่วยมาหน่อยสิดิเอโกช่วยเขาทีก่อนที่กอนซาโลมอนเตียนจะสังหารไม่พลาดทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลในเวลานั้นหลังจากมีการตีความกันว่ายอดดาวเตะวัย สามสิบห้า ปี ได้ภาวนากับเสือเตี้ยเพื่อให้เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาตามที่ตั้งใจไว้ล่าสุดมาก้าสื่อดังของสเปนได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเมสซี่ที่ออกมาพูดถึงมาราโดน่าว่า ผมนึกถึงเขานะแม้ว่าถ้าเขาจะไม่ดลบันดาลถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกให้กับผมอย่างน้อยผมก็อยากให้เขาได้ชมเกมนัดนี้ด้วยผมคิดว่าทั้งเขาและหลายคนคนที่รักผมได้ส่งกำลังใจมาให้จากเบื้องบนไม่ใช่แค่เพื่อสิ่งนี้คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก แต่เพื่อทุกสิ่งโดยรวมนอกจากนี้ตัวรุกปารีสแซงต์แชร์กแมงยังเผยอีกว่าบัญชีอินสตาแกรมของเขาถึงกับล่มและถูกบล็อกไปประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากได้รับข้อความกว่า หนึ่ง ล้านข้อความ ที่ส่งเข้ามาเพื่อแสดงความยินดีที่เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติอาร์เจนตินาโดยสาเหตุที่เขารู้เรื่องนี้เนื่องจากเขาเป็นคนจัดการ ไอ จี ด้วยตัวเองไม่ได้จ้างบริษัทหรือหรือบุคคลอื่นมาคอยดูแลหรือจัดการโพสต์แต่อย่างใด แมนยูวืดเป้าหมายที่จะมาทดแทนคริสเตียนอีริคเซนเดี้ยงยาวแล้วหนึ่งรายเผยปลายทางไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าอิโก้กองกลางชาวสเปนวัย สามสิบ ปีเตรียมย้ายไปร่วมงานกับอูนิโอนเบอร์ลินแบบไม่มีค่าตัวในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดนักเตะฤดูหนาว หลังจากบรรลุข้อตกลงกับรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันเรียบร้อยแล้ว โดยจะเดินทางมาตรวจร่างกายวันนี้ก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการสำหรับอิโก้ที่กำลังเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังถูกเซบีย่าทีมดังลาลีกาสเปนยกเลิกสัญญาเพิ่งมีข่าวว่าอาจเป็นตัวเลือกฉุกเฉินในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมหลังจากคริสเตียนอีริคเซ่นจอมทัพทีมชาติเดนมาร์กเพิ่งเจ็บข้อเท้าซ้ายในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ที่ชนะเรดดิ้ง สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ล่าสุดของอิโก้ที่กำลังจะเซ็นสัญญาระยะสั้นกับอูนิโอนเบอร์ลินพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้แมนยูต้องภาวนาให้อาการของอีริคเซ่นไม่รุนแรงมากนัก และไม่ถึงขั้นต้องพักยาวเนื่องจากปีศาจแดงน่าจะยังไม่พร้อมทุ่มเงินในการเสริมทัพโค้งสุดท้ายก่อนปิดตลาดซึ่งยูรีตีเลอมันเลสเตอร์ซิตี้ และมาโกรอยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เป้าหมายอีกสองรายยังไม่หมดสัญญาจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์นี้